โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะสำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Unite กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยมีโปเกมอนใหม่อัปเดตเข้ามานะสำหรับโปเกมอนที่อัปเดตเข้ามานะจะเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าเซอร์ไนท์นะเป็นโปเกมอนประเภทพลังจิต fairy นะแล้วก็เป็นตำแหน่ง attacker นะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเด่นเรื่องพลังโจมตีมากเลยนะสี่ดาวครึ่งอ่ะส่วนเรื่องความถึกการเคลื่อนที่แล้วก็การ support เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งดาวครึ่งเท่านั้นนะส่วนการทำแต้มค่อนข้างจะเยอะเลยอยู่ที่สามดาวนะแปดร้อยโกนะหรือว่าสี่ร้อยหกสิบถึงเวลาต้องเติมเงินแล้วสินะ ในการจะเติมเงินเนี่ยให้กดบวกนะ ถ้าเกิดว่าเติมเงินครั้งแรกเนี่ยจะได้คูณสอง สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ ณ ปัจจุบันวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสี่ นะ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์เนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด บาท ถ้าเกิดว่าในช่วงปกติเนี่ย หกร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยจะได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย gem โปเกมอนตัวหนึ่งประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บางตัวก็ ห้าร้อย หกร้อย บาทเนี่ยได้โปเกมอนประมาณ สอง หรือ สาม ตัวนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน น่าจะต้อง reset เกมก่อนอะตอนนี้มี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เพนแล้วทุกคน สำหรับวันนี้เนี่ยขอจัดตัวใหม่ก่อนเลยแล้วกัน เรียบร้อยซื้อแล้ว เสียตังค์แล้วสบายใจจังเลย การโจมตีครั้งที่สามของตัวนี้เนี่ยก็จะตีแรงขึ้นนะ แล้วก็จะเห็นนะว่ามันจะมีออร่าออกมาด้วยนะ ซึ่งออร่านี้เนี่ยจะทำให้ลดพลังป้องกันแบบพิเศษของโปเกมอนที่โดนนะ ตัวที่อยู่ใกล้ก็โดนเช่นกัน หนึ่ง สอง สาม อ่า ตัวที่อยู่ใกล้ก็โดนนะเว้ย โดน damage โดนลดพลังป้องกันแบบพิเศษ
Okay.
สำหรับ passive มีชื่อว่า Synchronize นะสำหรับ passive อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราโดน slow หรือว่าโดนโจมตีแบบต่อเนื่องนะ จะทำให้สิ่งที่เราโดนเนี่ย ไปโดนกับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามด้วย อ่า มันไม่ได้ติดตลอดเวลานะ ถ้าเกิดว่า passive ติดเนี่ยมันจะมีสีม่วงขึ้น รอไป อ่า เห็นไหม ยาโดรันเนี่ยเลื่อนลดนะเว้ย ต่อมาคือ skill teleport นะ ก็ตามชื่อเลยก็คือมันจะใช้ teleport นะ ซึ่งตอนที่ teleport ไปหาศัตรูเนี่ยมันจะไม่สร้าง damage นะ โอเค จะเห็นว่ามันไม่เกิด damage แต่ว่าหลังจากที่ teleport แล้วเนี่ย มันจะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปของเราเนี่ยแรงขึ้นนะ อ่า ประมาณนี้ สังเกตที่ stack ก็ได้ ปกติต้องตีสามครั้งนะ ตีหนึ่งครั้ง stack ขึ้นหนึ่ง สองครั้งขึ้นสอง อีกครั้งหนึ่งก็จะตีแรง แต่ถ้าเกิดว่า teleport แทน stack ก็จะเต็มนะ การโจมตีครั้งต่อไปก็จะแรงขึ้นเลย ต่อมา Confusion นะสำหรับ skill นี้ก็ไม่มีอะไรเลย จะเป็นการยิงพลังไปตรงๆนะ เพื่อทำ damage ซึ่ง skill นี้สามารถทะลุได้นะ ต่อมา skill Psyshock นะสำหรับ skill นี้เนี่ยมันจะโจมตีสูงสุดสามครั้งนะ ซึ่งโจมตีโดนหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะลด cooldown อ่ะ กูลืมปิด cooldown อ่าโจมตีสูงสุดสามครั้งประมาณนี้นะ ทีนี้สังเกตที่ cooldown นะ อืมจะเห็นว่า cooldown เนี่ยมันโดนลดลงไปด้วยนะ ต่อมาสกิล Psychic นะสำหรับสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังไปนะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไปสุดระยะเนี่ยมันก็จะแตกตัวเพื่อทำ damage อ่ะเดี๋ยวทุกคนดูนะ ยิงไปปุ๊บอ่ะพอสุดทางเนี่ยมันก็จะแตกตัวนะทำ damage แล้วก็ slow แต่ถ้าเกิดว่ามันโดนศัตรูก่อนก่อนที่จะไปสุดทางเนี่ยมันก็จะทำ damage แล้วก็ slow เหมือนกัน อ่าประมาณนี้เว้ย จะเห็นว่ากุ้งเนี่ยมันโดน slow นะเว้ย ต่อมาสกิล Unite Move นะสำหรับสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิล เอ โอ อี จะโดน damage แล้วก็โดนดึงเข้ามาสู่ศูนย์กลางนะ แล้วก็ตอนที่มันแตกตัวระเบิดเนี่ยก็จะเป็นการทำ damage แรงๆ แล้วก็ผลักศัตรูอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวทุกคนดูนะ ให้มันอยู่ปลายๆนะ อ่าจะเห็นว่าโดนดูดนะอ่าแล้วพอมันแตกตัวเนี่ยมันก็จะโดน damage แรงๆ แล้วก็โดนผลักออกไปนะ ต่อมาสกิล Psychic แบบอัปเกรดนะ จะเป็นการลด cooldown ของสกิลนี้นะ เหลือแค่ สี่ วิเท่านั้นนะ ต่อมาสกิล Psyshock เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเสียหายให้แต่ละครั้งที่ทำได้นะ ปกติเนี่ย damage มันจะเท่ากันในแต่ละครั้งนะ อ่าจะเห็นว่า damage มันแรงขึ้นนะพันสาม พันสี่แล้วก็พันห้านะ ต่อมาสกิล Future Sight นะสำหรับสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการปล่อยระเบิดแบบ delay นะ ปกติจะมี cooldown อยู่ที่ประมาณ เก้า วินะ ปล่อยโดนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะลด cooldown แล้วก็ทำ damage แรงๆนะ อ่าเหลือแค่ สี่ วิเว้ย แต่ถ้าเกิดว่าใส่คลิปป่าเงี้ยไม่ลด cooldown นะ แต่ว่าทำ damage cooldown ก็ยังเป็น เก้า วิเหมือนเดิม ต่อมาสกิล Moonblast นะสำหรับสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นการยิงพลังเหมือนกัน แล้วก็จะทำให้ตัวคนยิงเนี่ยถอยหลังไปนิดนึงนะ ซึ่งมันจะทำ damage แล้วก็ทำให้ศัตรูตัวแรกที่โดนเนี่ยติด stun แล้วก็ damage เนี่ยก็ยังพุ่งไปด้านหลังด้วยนะ อ่า ประมาณนี้ติด stun นะ ตัวเราถอยหลังด้วย ซึ่งการติด stun นี้โดนเฉพาะตัวแรกนะ อ่า จะเห็นว่าตัวแรกเนี่ยโดน stun แต่ว่าตัวหลังเนี่ยโดนแค่ damage สำหรับสกิล Moonblast แบบอัปเกรดเนี่ยจะทำให้ได้รับเกราะนะ อ่าสำหรับสกิล Future Sight แบบอัปเกรดเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้โดนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะทำให้ cooldown ของสกิลนี้หายไปเลย What? เหลือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ให้ตีซะว่าหายไปเลยก็ได้ โคตรโหดอ่ะสำหรับ rank Expert เนี่ยจะเป็น หนึ่งถึงห้า นะ ห้า นี่คือสูงสุดนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ หนึ่ง อยู่นะ เอา Eject Button ไปเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไอเทมที่ผมใส่ไปเนี่ยจะเป็นไอเทมที่เสริมพลังโจมตีแบบพิเศษนะ เอา Psychic แล้วกัน แล้วก็จะเอาเป็น Future Sight นะ เดี๋ยวนะ Attacker สามตัวเลยเหรอ ไม่น่ารอด ต้องอัพเป็น Confusion ก่อน เดี๋ยวผมดูเลนแป๊บหนึ่ง โอเคไปเลนบนนะ ผมจะขอไปเสียบเลนที่ว่างแล้วกัน จะมีเซราเอ้ยฮีบันนี่เข้าป่ามาทำไมอ่ะ จะมาบนเหรอ หรือว่าช่วยฟาร์ม ไม่เข้าใจ หรือว่าแย่งฟาร์ม น่าจะได้ teleport มาละ teleport teleport เล่น เติมเลือด ตรงนี้มาตีลิงตรงนี้ เออจริงๆผม flicker หนีได้นะเนี่ยน่าจะหนีเลย เติมเลือดก่อนไปกลับไปเติมเลือดไป เออ Future Sight ยิงมัน เป็นไงล่ะเอาผมกดผิดผมกด flicker ผมจะกด teleport กลายเป็นกด eject button เฉยเลย สวยแล้วมึงสวยแล้วมึง ไม่รอดเซราโอล่ามา ว่าแล้วเชียร์ ป่าฝั่งเรายับแน่เลยถ้าอย่างเงี้ย เฮ้ยดาเน่ดาเน่มันก็เกินไป first goal นะ โดนทำแต้มไปแล้ว flicker หนีเว้ยเออ ไม่รอด ไม่รอดอย่างนี้ไม่รอดคู่อย่างนี้ไม่รอดคู่ โอ้ย บอกเลยว่ายับรัวๆอย่างเงี้ย flicker มา เออเดี๋ยวนะ ผมจะ flicker เล่นทำไมวะเนี่ยมาดิไม่ใช่ flicker ผมจะ teleport เล่นทำไมวะเนี่ยตีมันตีมัน เออ เออ ตีมันนกแม่งนกแม่งนกแม่ง แม่งไงมึงไม่ใช่ตัวแทงนะ เออ confusion มา ไม่รอด หนีก่อน โอเคได้เลื่อนมาพันห้านะด้านล่างยับไหม ด้านบน ด้านบนยังไม่ยับนะ confusion ไปไม่โดนใครเลย เออ ดักตบมาแล้ว ย่อยยับว่ะ ยังทำแต้มไม่ได้เลย เออเกินไปมันเกินไป เออ teleport ไปทำไมวะเนี่ย เออ confusion มา ไม่รู้ว่า late game นี้จะพลิกได้หรือเปล่า ไอ้ เซราโอล่ามาตีมันตีมัน ตีมันก่อนอย่าให้มันเข้าป้อม ไอ้เออโอ้ช้าไปนิดนึงนกแม่งยังเอาอะนกแม่งยังเอาอะ เอากูโดนหลับเหรอเนี่ย เออ โดนไปเลยไม่น่า teleport ออกมาเลยยับยับรัวๆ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 เออ ยิงไป ยิงไป อ่า ปังระเบิดแบบดีเลย มาแล้วมาแล้ว damage กูเริ่มมาแล้วนะมึง damage กูเริ่มมาโอ้ยตายคู่แต่ว่ามันมีตัวเก็บบอล เอ้ย ยับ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 เฮ้ยแต่ว่าด้านล่างได้เปรียบนะเนี่ย ด้านล่างมีไอ้กล้ามโตไงไอ้กล้ามโตแม่งยืนได้ทำ damage ได้เหลือเวลาอีกสี่กว่านาทีเออ เล่นมันขอทำแต้มก่อน โอเค ไม่ป้อมยังไม่แตกวะ เล่นมันเล่นมัน เล่นมัน เล่นมัน เล่นมันได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะมึงเจอท่าไม่ตายกูหน่อย เออต้องเจออย่างนี้ สวยสวยมาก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  มึงแดกปิกาจูเหรอ โอเคมันเอาปิกาจูมาจากไหนวะ โอเคผมต้องหนีอะโอ้โหไม่ได้หนี หนีรอดเดี๋ยวรอด อย่าให้โลตอมเข้าป้อมเว้ย โดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูโดนอะไรบ่อยจังวะแตกไปสิมึง แตกคู่ไป เออได้บอลมาด้วยโอ้โหโลตอมเข้าป้อมได้ แม่งเอ้ย มันเกิดละ ไม่ทันไม่ทันอาจจะต้องรอหาจังหวะ นักตบไปล่างนะเว้ย เฮ้ยเล่นไปเล่นมาชนะเฉย ป้อมนี้ก็เสียฟรีเลยมาแล้ว ไม่เงยไม่เงย <laughs> solo queue ไซลาโอล่าได้อ่ะนี่ไงกูว่าแล้วเชียกูว่าแล้วเชียกูว่าแล้วเชีย ปิก้าหนี แม่งเงยยืนนิ่งเลยกูยืนนิ่งเลยกู <laughs> ไม่น่าเข้ามาตัวเดียวเลย นั่นไง โดนนกสายฟ้ามีโอกาสโดนพลิกแพ้เลยเนี่ย ไซลาโอล่ายี่สิบสี่แต้มจัดไป เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีลุ้นนะเนี่ย เดี๋ยวนะอีกห้าสิบหกวิ ต้องช่วยเขาให้ได้อ่ะเออมาแล้วมาแล้วเล่นมันเล่นมัน late game เว้ย late game เว้ย โดน ulti กูไม่โดนใครเลยอืม เอาเร็วเอาแต้มไป นั่นแหละ ได้หรือเปล่า เออไม่ได้ทำแต้มอีก อีกยี่สิบกว่าวิมาเร็ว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 โอ้โหตาย อ๋อไม่ได้ทำแต้มอะไรกับเขาเลยแบบนี้ แต่คือ ulti ของเราเนี่ยแบบ solo queue ได้เลยอะทุกคน Two one ห้าร้อยห้า ตอนแรกแม่งนึกว่าจะแพ้แล้วเชียวเฮ้ยผมทำไปเจ็ดสิบสี่แต้มเองอะพอมันเก็บ Thunder ได้เท่านั้นแหละคะแนนจากที่ตามอะกลายเป็นนำไปเลยแต่ว่าดีที่ late game อะยันอยู่ late game ได้เอสเบิร์นทำแต้มไปหนึ่งร้อยไง